นี่นะครับรีวิวให้ชมไม่เฉยนะครับแต่ขายไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกค้านะครับจบกลางอากาศนะครับจบออนไลน์นะครับแค่ส่งรูปให้ดูนะครับลูกค้าจองโอนมัดจำเรียบร้อย ครับเข้ามาอีกแล้วครับกับ อิเซกิ Choice นะครับ เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับรถไถมือสองปรับสภาพจากน้ำใหญ่จากสำนักงานใหญ่นะครับคันนี้นะครับรีวิวให้ชมไม่เฉยนะครับแต่ขายไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกค้านะครับจบกลางอากาศนะครับจบออนไลน์นะครับแค่ส่งรูปให้ดูนะครับลูกค้าจองโอนมัดจำเรียบร้อยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าคันนี้มีเจ้าของแล้วและพร้อมจัดส่งแล้วให้กับลูกค้านะครับต้องบอกว่าขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับที่เชื่อใจเรานะครับดูรูปแค่ทางออนไลน์แล้วก็จัดการมามัดจำที่ร้านเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวพาชมก่อนมาดูว่าสวยตรงปกไหมอ่าดูว่าสวยตรงปกไหมดูเลขไมล์ก่อน ดูเลขไมล์ก่อน คันนี้แปดร้อยสิบชั่วโมงนะครับการันตีไมล์แท้บอกว่าเป็นอิเซกิช้อยรถไถมือสองในโครงการ อิเซกิช้อยเนี่ยปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเช็คสภาพสองร้อยจุดให้เรียบร้อยแล้วเป็นรถพร้อมใช้งานเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับแล้วก็ เก็บจุดรั่วซึมให้แล้วทุกจุดนะครับสภาพยางทุกอย่างพร้อมใช้ตรงปกสีเดิมๆไม่มีย้อมนะการันตีว่าเราไม่ได้ย้อมแมวเพื่อให้มันดูสวยงามอะไรเราขายรูปขายรถที่มันตรงตามปกนะครับเดี๋ยวเรารถเพิ่งมาถึงร้านเนี่ยก็ทำการเดี๋ยวช่างเราจะทำการ พี ดี ไอ ตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้อีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับคันนี้เป็นรถไถ เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับ เอ ดับเบิลยู รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ สองพันยี่สิบ ห้า รถ สามสี่ ปีนะครับเพิ่งเดือนมกราคมเองยังไม่ครบสามปีเต็มไม่ซ้ำไปรถสองปีกว่าสามปีกว่า นะครับคันนี้แล้วก็คันนี้เราแถม อุปกรณ์ต่อพ่วงหลังนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงแท้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผ่านห้าจานให้ด้วยหนึ่งชุดนะครับอ่าเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงแท้เลยนะครับดังนั้นลูกค้านะครับที่จับจับจ้องจ้องอยู่นะครับรถไถนะครับยังไม่กล้าโอนมัดจำหรือ ไม่มั่นใจว่าร้านเรามีตัวตนจริงๆอ่ะก็ให้ลองเช็คดูเช็คโพสเช็คประวัติสอบถามประวัติพ่อค้าได้นะว่ามีตัวตนจริงๆหรือเปล่าแล้วก็รถทุกคันครับเราการันตีให้มีบริการหลังการขายนานถึงหกเดือนคันนี้ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าราคาแต่ละคันก็ไม่เท่ากันเนาะเพราะว่าสภาพความสวยงามแต่ละคันก็ไม่เท่ากันใครพอใจสภาพไหนก็ซื้อสภาพนั้นนะครับเดี๋ยวมาชมกันรอบๆคันอีกรอบหนึ่งอ่า ด้านหน้าสีก็ยังติดอยู่นะฮะเนี่ยด้านหน้าสีก็ยัง สีก็ยังมีอยู่บางคันมาสีสีไม่มีละอ่าแต่คันนี้ถือว่าสียังมีอยู่ ยางหน้าก็สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รถพร้อมใช้การันตีไมล์แท้นะครับเก็บทุกจุดแล้วระบบไฟส่องสว่างอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับพร้อมใช้แหละซื้อไปใช้ได้เลยมีผานให้ด้วยหนึ่งชิ้นนะครับนะลูกค้าที่สนใจนะครับรถไถมือสองไม่ว่าจะเป็นสี่สิบสองแรงม้า ห้าสิบสี่แรงม้าของอิเซกินะครับเรามีให้ลูกค้าเลือกชมกันแต่อาจจะไม่มากนะเพราะส่วนใหญ่มาตามที่เห็นนะครับมาปุ๊บจองปั๊บไปเลยนะครับก็ ลูกค้าที่สนใจก็ต้องรีบทักเข้ามาสอบถามกันไว้ก่อนเดี๋ยวผมอาจจะส่งรูปให้ดูก่อนว่าเดี๋ยวจะมีคันไหนเข้ามาแล้วก็เลือกชมกันแล้วก็จับจองกันรีบจับจองกันนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าฮอตมากสำหรับ อิเซกิ Choice เนี่ยนะครับก็ผ่อนได้นะครับนานถึงห้าปีนะครับบางคันผ่อนได้สี่ปีบางคันผ่อนได้ห้าปีแล้วก็ดาวหลักหมื่นเท่านั้นเอง สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน ไม่เกินนี้นะครับดาวเงินดาวก็อยู่ในช่วงนี้แหละนะครับลูกค้าที่สนใจก็สอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้านะครับ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกครับขอบคุณครับ